ฮอตสุดๆในตอนนี้กับเลเลดโรมิโอ วันนี้มาพบกับพี่ต้อยรีวิว อี พี สอง พี่ต้อยจะพามารู้จักกับลายเลดโรมิโอ ขอบอกเลยว่า ตอนนี้ฮอตสุดๆ ใครๆก็ตามหา ได้ลองแล้วก็ถูกใจ เพราะลายสวยเตะตามากโรมิโอ เป็นลายทองตระกูลเลดลายมาใหม่ ผู้หญิงใส่ก็ได้ ผู้ชายใส่ก็ดี ยูนิเซ็กสุดๆใส่เหมาะกับทุกเพศ เข้ากับทุกชุดสุดๆโรมิโอ เป็นลายที่ละเอียดปราณีตมาก ตรงกลางเป็นเลสแบ่งข้างด้วยเบนที่เป็นลายตระกูลผักเป็นการผสมผสานทั้งความสวยและความเท่อย่างลงตัวสำหรับใครที่ยังไม่มีลายนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาด LSW Gold ของเรามีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง บาท สอง บาท และ สาม บาทเลยนะคะ อี พี ต่อไปอยากให้พี่ต้อยรีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์